ไฟกำลังไหม้ทีเดียว FC นะครับโอ้โหนะ ไฟไหม้แอดว่ามันน้อยไปนะน่าจะเป็นไอ้ภูเหล็กไฟภูเขาระเบิดหรือเปล่า ภูเขาระเบิดหรือเปล่า โอ้โหนะครับ บันเทิงแล้วงานนี้นะครับ FC ไหม้แล้ว งานนี้ ว่ากันไปนะครับ บันเทิงแล้วนะครับวันนี้ เกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับปากนะครับปาก แท้ๆนะครับเป็นตัวนำพานั่นแหละนะ คุณดวงแขสวัสดีคุณแดงสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ FC กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอ้โหนะครับ FC นะครับ บันเทิงใหญ่แล้วนะครับนะ ไฟไหม้ ระเบิดนะครับระเบิดลงที่4 กอนะครับ แล้วเกิดเพลิงไหม้ซ้ำไปอีกโอ้โห ร้อนเลยนะครับตอนนี้ร้อนเลย นะครับร้อนเลย โอ้โห ชัดเจนไหมนะครับ ไฟไหม้ด้วยนะครับ ระเบิดด้วยลงด้วย <laughs> นะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไหม้ ทะลุโป่งเลยทีเดียวนะครับก็ทักทายกันนะอย่างน้อยนะครับ จำหลัดนะครับสวัสดีครับผมอย่างน้อยนะครับก็ทักทายกันวันนี้ มีอะไร เป็นอะไรพิเศษนะครับไฟไหม้ได้ยังไง ทัวร์มาลงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เกิดมีการปะทะนะครับถล่มกันนะครับ ระเบิด ระเบิดกันเต็มที่นะครับ ก็มันเป็นที่ปากนะครับ FC นะมันเป็นที่ปากทีเดียวนะครับ ก็คาดเดาไว้ประมาณนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มันจะมี แนวทางที่จะเกิดอยู่แล้วนะครับ มีแนวทางที่จะเกิดอยู่แล้ว มันก็ระหองระแหงกันมาแหละนะครับระหองระแหงนิดๆหน่อยๆคือ มีการ เคมนะครับมีการเคมมีการอะไรกันมา แต่คราวนี้ก็ว่ากันแหละ แอดก็ไม่ได้รู้นะไม่ได้เข้าไปดูในคลิปนะ ว่าอะไรเท่าไหร่นะครับก็ดูแค่เพียงผิวเผินเท่านั้น แต่ก็พอจับใจความได้ว่า พาดพิงนะครับ ก็เหมือนแบบ แต่ก่อนนะ เอาผลงานไปกินนะในลักษณะนั้นนะครับ ก็เกิดประเด็นเกิดขึ้นมานะครับ FC ปะทะกันแต่ตอนนี้โดนใส่เต็มที่แล้วตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจกนาจะเปิดศึกหลายด้านจัดนะตอนนี้นะครับ เปิดศึกหลายด้านจัด พูดกันง่ายๆนะครับ คือตามหลักก็ไม่น่าจะควรจะไปเปิดศึกหลายด้านแบบนั้นนะครับ ควรจะต้อง ระงับ นะครับเอาไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าคิดว่าจะหาคอนเทนต์แบบนี้ก็คงจะหาดีกว่านะ ใช่ครับผมนะครับคุณวันเพ็ญ มันก็อย่างนั้นแหละนะครับ ก็คือ ไปทั่วไง ก็คือมันไปทั่วไง อันนี้ก็ไม่จบอันนู้นก็ไม่จบอะไรก็รู้นะครับตอนแรกไอ้ก็ไปดูอยู่หลังๆไอ้ก็ไม่ดูแล้วนะครับไม่ค่อยไปดูแล้ว มันไม่ต่อเนื่องไง ไม่กระจ่างจริงพูดกันสักพักหนึ่งก็คงจะรู้เรื่องแล้วก็กระจ่างไปแล้วนะแต่นี้มันไม่กระจ่างไง ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปดูแล้วไม่สนใจนะ แต่คนนี้ไป พาดพิงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ไงไปพาดพิงเรื่องคดีรองอะไรอย่างเงี้ย คนที่ร้องเขาก็ไม่พอใจไง เขาก็จั่วเอาสิ จั่วเอานะครับ ตอนนี้ก็เกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นนะครับ FC นะครับ ก็บอลเป็นบีสวัสดีพี่แดงและ FC ทุกท่านสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี ใช่ครับผมมาจวกยับเลย <laughs> นะครับมาจวกยับเลยตอนนี้เนี่ยโหเละเลยนะครับ สไตล์ของจกนาก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับสไตล์เขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด เขาคิดว่าเขาจะ พาดพิงใครได้เขาก็พาดพิงไปเรื่อยๆนะครับ พาดพิงคนนู้นพาดพิงคนนี้ สไตล์เขาก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม เขาเหมือนกับไม่ขึ้นตรงกับใครไงไม่ขึ้นตรงกับคนนู้นไม่ขึ้นตรงกับคนนี้นะครับเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดนะครับ ใช่ไหม นั่นแหละ พอเจ้าตัวโดนนะครับพอเจ้าตัวโดนไปเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ไง เพราะคุณไปพาดพิงเขาไปเอง พาดพิงเขาไปเอง ก็ไปเคลมผลงานเขานะครับ หาว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะ ถ้าเป็นแค่คอนเทนต์ เขาก็คงไม่มาตรวจ เขาก็คงไม่มาตรวจถ้าเป็นแค่คอนเทนต์ใช่ไหมแต่นี่มันไม่ใช่แล้ว มันก็ไม่ใช่ไง นี่แหละ FC นะ อยู่ดีไม่ว่าดี นะครับ ก็ คุณป้ากุหลาบนะครับสวัสดีครับผม ก็เขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วไง เข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับ อยู่ๆก็จะเข้ามาก็เข้าจะออกไปก็ออกนะครับย้ายฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างสลับกันไปสลับกันมานะแสดงว่าไม่แน่นอนจิตใจเป็นไม่ค่อยแน่นอน ไม่นิ่งไม่นิ่งนี่ มันก็จะเป็นลักษณะนั้น เขาก็ เอ็นไปทางโน้นบ้างเอ็นไปทางนี้บ้างโอ้คนนี้โดนด่ากระจายโดนกระทั่งแอดมิน นะ <laughs> แอดมินก็โดนนะ FC นะโอ้โหนะ ได้ตังค์เยอะจากทำช่องใช่ไหม ใช่ครับผม สีสยามนะครับก็ทักทายกันไป ก็ถ้าทำคอนเทนต์มันก็ต้องสุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว FC ถ้าทำคอนเทนต์แบบเนี้ย มันก็สุ่มเสี่ยงที่เขาจะมาด่าอยู่แล้ว เขาก็จะมาทัวร์ลงอยู่แล้วเขาก็ ฟาดกันไปฟาดกันมานั่นแหละนะครับ คราวนี้ว่า พูดง่ายๆว่า เขาจะเปิดศึกหลายด้านเกินไปไง แม่นอกไส้มันก็ใส่อยู่แล้วนะครับ ใช่ครับผมหาประเด็นนั่นแหละเพราะสุดท้ายแล้วตัวเองก็โดนไงคือตัวเองก็โดนศึกหลายด้านอยู่แล้วไง ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น พี่เขาเนี่ยไม่ว่าลูกนอกไส้แม่นอกไส้นะครับนะแล้วก็ผู้รู้กฎหมาย เห็นไหม นั่นก็คือ ศัตรูเขาทางนั้น แล้วจะมาสร้างศัตรูใหม่อีก FC <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะเยอะเกินไปไงเพราะเยอะเกินไปมันจะรับไหวเหรอ แค่ 2-3 คนเนี่ยแอดว่าแค่มีศัตรู 2-3 คนแอดก็ว่ามันก็เยอะไปแล้วนะ เยอะไปแล้ว แต่นี่โอ้โหหนักขึ้นไปอีกครับเนี่ยเยอะไปอีก นะ มันจะเดินลำบากนะแบบเนี้ยเอาจริงๆอ่ะไม่มันจะไม่ทำให้หนทางที่มีทางจะเดินเลยอ่ะไม่มีหนทางจะเดินอ่ะ หาทางเดินไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆอันไหนหยุดได้นะครับอันไหนที่เลี่ยงได้เราก็ต้องเลี่ยงดิ ใช่ไหม มันไม่มีเหตุผลหรอกนะครับแบบนี้ คือหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงถ้ามันมีความจำเป็นแล้วก็ว่าก็ไม่ว่ากันนะแต่นี่มันก็ไม่มีความจำเป็นไง ใช่ไหมไม่มีความจำเป็นเลย อยู่ๆก็พูดออกมานะครับโพกออกมาเนี่ยมันก็มีปัญหาไง ใช่ไหม สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่แหละ FC สุดท้ายแล้วก็ เต็มๆแหละนะครับ ก็ทำไงได้นะ FC เขาก็คิดว่าเขาเจ๋งไง สวัสดีป้าจิ๊บนะครับ เขาคิดว่าเขาเจ๋งไง <laughs> นะ แอดว่ามันเยอะไปนะครับ ศัตรูทำศัตรูเยอะไปศัตรูมันต้องน้อยน้อยได้ยิ่งดีใหญ่นะครับเราไม่ต้องไประวังอะไรมากมายแต่นี่โอ้โหแม่ซ้ายก็มีขวาก็มีหน้าก็มีหลังก็มีอย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะไป อย่าลืมว่าใครๆก็ปกป้องไม่ได้นะ FC บอกได้เลยใครๆก็ปกป้องไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามันเยอะเกินไป มีปัญหา กันอีกแล้ว ก็นี่แหละก็ปัญหานี่แหละนะครับ FC ปัญหาเรื่องประเด็นไปพูดคุยเรื่อง คดีป่านี่แหละนะครับ <coughs> มีประเด็นมีปัญหานี่แหละนะครับ กดไลค์ให้แล้วคุณวิชุดานะครับสวัสดีครับผม <coughs> ก็ คือไม่น่าไปตำหนิกันอะนะเพราะว่า เราเล่นฝ่ายเดียวกันไง FC ถ้าว่าเล่นคนละฝ่ายก็ว่าไปอย่าง <coughs> ใช่ไหมแต่นี้เล่นฝ่ายเดียวกันอยู่ ใช่ไหมถ้าไปตำหนิกันเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องตำหนิกันหลังบ้านสิถูกไหมถ้าไปตำหนิกันในสื่อเนี่ยโดนอยู่แล้ว โดนอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปตำหนิกันอยู่ในไลฟ์อยู่ในคลิปเนี่ยมันโดนอยู่แล้ว ถ้าจะ มีข้อสงสัยอะไรก็ ถาม กันได้นี่สอบถามได้ สอบถามได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ FC นะ มันก็โดนสินะครับมันจะเหลือไหม คุณนฤดีนะครับ ก็ตอนนี้จกนาโดนจั่วอยู่นะครับ <laughs> โดนจั่วอย่างหนักอยู่ตอนนี้นะครับ นะ โดนสับอยู่ตอนนี้เละเลยนะครับ ตอนนี้เปิดศึกหลายด้านพร้อมกันเกินไปไง มันจะระวังซ้ายก็ไม่ได้ ก็ คนที่เขาร้องที่ไงนะครับจั่วจกนาอยู่นะครับตอนนี้ คุณสุดารักษ์นะครับ สวัสดีครับผมคุณ กัญญานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คนที่เขาร้องที่ไงนะครับเขากำลังเล่นจกนาอยู่นะครับ เพราะว่าจกนาเนี่ย ไปพาดพิงถึงเขานะครับ พาดพิง เหมือนกับบอกว่า เอ้ย ไปร้องเรียนแค่นี้เหมือนทำคอนเทนต์หรือเปล่า เป็นแค่ทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทางนู้นเขาก็เลยไม่พอใจนะเขาก็จวกเอาสินะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะเสียเงินจริงนะ FC นะเสียเงินจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์หรอก จ่ายจริงเสียเงินจริงนะครับ มันไม่คุ้มหรอก ทำคอนเทนต์ได้ 4-5 พันวิวอย่างเงี้ย แต่ไปเสีย ค่าทนายนะครับไปเสียค่าทนาย 30,000 2-30 หมื่นเนี่ยมันจะคุ้มกันที่ไหนล่ะ FC ไม่คุ้มหรอก ร้อนอีกแล้วนะครับใช่ครับผมร้อนอีกแล้วตอนนี้ไฟกำลังไหม้เลย <laughs> ไฟกำลังไหม้เลยนะตอนนี้นะโอ้โหนะ กำลังลุกเลยนะครับ เจอคาร์บอมเข้าไป ดูไม่จืด คุณช่างบอยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC มันเด่นชัดมากนะครับ